คนที่เกิดราศีพฤษภค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ จะมีเรื่องเรื่องของการงานหรือการเรียนเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ การงานการเรียนของคุณนั้นนะคะ จะเป็นการงานการเรียนที่ต้องแข่งขันนะคะ ต้องต่อสู้นะคะ ต้องมีการแข่งขันมีการต่อสู้กับผู้อื่นนะคะ อาจจะเป็นการแข่งขันหรือการต่อสู้กับเวลาก็ได้นะคะ และส่วนใหญ่แล้วนะคะ ต้องพึ่งตัวเองนะคะ ไม่ใช่ให้คนอื่นมาช่วยนะคะ เพราะถ้าเกิดว่ามีการ พึ่งคนอื่นซะส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ และการงานของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปต่อสู้กับใครนะคะ หรือว่าเป็นการประมูลหรือการแข่งขันสอบแข่งขันกับใครนะคะ คุณก็จะสามารถที่จะชนะได้นะคะ โดยใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีนะคะ มีความมั่นใจสูงด้วยนะคะ ทำให้คุณนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ถ้ามีความมั่นใจแล้วนะคะ ก็จะสามารถทำงานนั้นได้อย่างดีแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ ในเรื่องของความรักของคนปี ในเรื่องของความรักนะคะ คนราศีพฤษภนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ ความรักจะเป็นยังไงนะคะ ความรักของคนราศีพฤษภนะคะ ต้องบอกว่ายังไม่ค่อยมีเกณฑ์เรื่องของความรักเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ คนราศีพฤษภนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าใครยังไม่มีแฟนนะคะ ก็ไม่สนใจค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรื่อยๆเฉยๆนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ยังมุ่งเน้นกับตัวเองอยู่ หรือว่าทำอะไรเพื่อตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะแสวงหาในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงเวลานี้ แต่ถ้าใครที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ ความรักในช่วงเวลานี้นะคะ ก็จะเป็นความรักที่ไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆไปนะคะ บางทีอาจจะละเลยคนที่คุณรักในบางครั้งบางคราวนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีการเติมความหวานให้กับความรักของคุณสักนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของความรักค่ะ การเงินของคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ การเงินของคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ การเงินของคุณนั้นนะคะ ต้องบอกว่าเป็นการเงินที่ค่อนข้างเหนื่อยหนักนะคะ จากการทำงานนะคะ ค่อนข้างที่จะต้องหางานนะคะ เพื่อที่จะมาสร้างเสริมหรือว่าส่งเสริมให้ตัวเองนะคะ ให้ได้รับได้เงินได้ทองนะคะ อาจจะต้องหางานในเรื่องของ เอ่อ จ็อบเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะมีการรับงานเป็นพาร์ทไทม์นะคะ เพราะว่าช่วงเวลานี้นะคะ ค่อนข้างจะหนักนะคะ ในการที่จะทำงานหรือว่าหางานนะคะ ถ้าบางคนนะคะที่ยังตกงานอยู่เนี่ยอาจจะเหนื่อยสักนิดนึงนะคะ เพราะว่างานก็ค่อนข้างจะหายากค่ะ แต่ถ้าใครที่ยังมีงานอยู่แล้วนะคะ บางทีก็จะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยกับการทำงานที่หนัก แต่ว่าได้ผลตอบแทนอาจจะไม่คุ้มค่าเหนื่อยของคุณนะคะ สุขภาพในช่วงเวลานี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ สุขภาพของคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงค่ะ เป็นคนที่สุขภาพดีนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ สุขภาพจะค่อนข้างดีนะคะ แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาทางจิตใจนะคะ หรือความคิดมากนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เพราะอาจจะมีการคิดมากหรือว่ามีการเอ่อเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ มาคิดนะคะ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาเข้ามา หลายๆด้านนะคะ หรือมีเรื่องราวหลายๆด้านเข้ามา หรือมีงานหนักนะคะ ที่เข้ามาหลายๆด้าน คุณเป็นคนคิดมากอยู่แล้วนะคะ ก็จะทำให้เป็นเอ่อค่อนข้างที่จะย้ำคิดย้ำทำหรือว่ามีความ คิดวิตกกังวลไปก่อนล่วงหน้านะคะ แต่เรื่องของสุขภาพร่างกายปกติไม่มีอะไร ที่น่าเป็นห่วงค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดราศีพฤษภโชคดีกันนะคะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ